ยาริสทีอ T ดีสปอร์ติวโอ คุ้นุนเบาขุนเบาเบาเบาเข้ารายการแล้วเข้ารายการแล้วเออผมสักกัสนีมาพี่เห็นกีตาร์ไม่ได้ของขึ้นเริ่มจากขอแนะนำาพี่บอยเขมราลาดเลยอาจารย์อาจารย์บอยในในเชอ์วุคก็เป็นอาจารย์โอเคครับถ้าเป็นบางสตริงจะเรียกนพี่น้องเด็กตัวเท่านี้ได้ยินเพลงอาจารย์บอยเต้นยับคนตัวสาวๆก็เต้น งนั่นคือคือขอใจแลกเบอร์โทรขอใจเธอขอใจเธอแลกเบอร์โทรคิดยังไงถึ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 งได้เพลงนี้มาเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรนี่อันดับแรกคือตื่นเช้าๆมาผมจะชอบโทรไปปลุกแฟนผมตอนนั้นตอนนั้นจีบเขาอยู่ยังไม่ได้ติดทุ้งวันนี้ก็ยังไม่ติดเอวเรืองแฟนยงไงไม่อยากเป็นแฟนเขาโทรไปจีบเขาเจ็ดโมงเช้าโทรปลุกโทรไปที่ไรก็ได้ยินแต่ ท่านกาลังเข้าสู่บริการรับฝากข้อความท่านกําลังเข้าสู่บริการรับฝากข้อความท่านกําลังอยู่นั่นแหละ,ะ,ะมันก็เลยเกิดความโมโหแบบโมโหแบบเสียงเสียงโโนปเรอโอเปเอเรเตอร์อะว่าเอ๊ะทำไมเราอยากจะฝากหัวใจเราไม่ได้อยากฝากข้อความอะไรงี้ครับอ่ามันเริ่มมันเริ่มจากจุดนั้นครับจนเดินออกมาจากห้องน้ำห้องอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วโทรไปอีกเขาก็ยังบอกว่าให้ฝากข้อความอีกว่เลยลงมือเขียนตัวนั้นเลย ครับวันนั้นก็เลยได้เพลงขึ้นมาว่าท่านกําลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจส่วนตัว้วนๆว่ากันได้ได้ประโยคนี้มาก่อนครับครับประโยคเดียวเลยครับแต่ยังไม่รู้ว่าตรงอื่นอะไรยังไ้ไม่รู้ทำนองก็ยังว่าไม่ครับทำนองยังไม่มีครับครับมีแต่เขียนว่าท่านกําลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจอฝากเสร็จแล้วก็ต้องลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปแต่ว่าใจให้เก็บรักษาแล้วก็ คือคนมาเจอกันครั้งแรกก็ยอมจำนวนเธอแล้วครั้งแรกแค่ได้เห็นหน้าฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรแล้วก็มันจะมันจะมีตัวน้นนึ่งมันนิวน้วนิ้วนิผมไม่รู้จะใส่อไรผมว่าโอ้โอ้โอ้อโอ้โอ้โโอโอ้โอ้โอ้โร้โอ้้โอ้้โอ้อ้โอ้ <c oughs> โอเเนะ้นนอก้โอ้้โอ้โอโอ้โอ้โ้โอ้อ้้โอ้้โอ้้อออ้ ฉันไม่สนใจตลอดอะไรเงี้ยเพราะที่มันจับกันนี่ครับไม่จริงๆแล้วเราเป็นคนอยากได้ไม่ครับแต่แต่ผมคิดว่าเพลงนี้เขียนมาปุ๊บแล้วผู้ชายคงไม่เข้าเขาเลยเล่งๆเห็นเป็นเรื่องของผู้หญิงไปเลยส่วนใหญ่เนี่ยไอ้เสียงจะที่จะบอกเนี่ยมันจะเป็นเสียงผู้หญิงครับใจะไหมท่านกำลังเข้าสู่บริการแล้วใช่มันเป็นเสียงของโทรศัพท์อยู่แล้วท่านกำลังเข้าสู่บริการแล้วฝากข้อความได้ได้ได้ครับแล้วก็พูดต่ออย่างนั้นไม่ได้ซ้อดิเหมือนกันรุ่นรุ่น พอได้ตัวนี้แล้วเราจะมาปลูกเรื่องให้เข้ากับท่อนฮุกนี้เลยคือคนโทรมาเนี่ยจะต้องได้ยินท่อนนี้แหละแต่ท่อนอื่นเนี่ยไม่มีใครรู้จักหรอกเราก็เลยปลูกเรื่องมาว่าคนไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งไปเจอผู้ชายรอโดนใจอย่างเงี้ยแต่จะเดินไปหามันจะเด็ดจากก้านไปไหมจะผิดเป็นผู้หญิงไทยไงต้องเฉยๆไว้อะไรเงี้ยอ่าครับแล้วพอคราวนี้ในเมื่อทําไม่ได้ก็ ยังไงกระบนกระวายในหัวใจแล้วพอดีไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะมันเดินมาทักก่อนนะ่ะเข้าทางเลยอะไรเงี้ยอ <laughs> ฉันก็ได้เบอร์โทรเสรแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แต่พอได้เบอร์โทรมาแล้วมันจะเข้าท่อนนี้ท่านกําลังเข้าสู่บริการเลยไม่ได้มันต้องมีท่อนบิดเขาเรียกท่อนบิด <c oughs> ใช่ไหมครับ <c oughs> เป็นท่อนฮุกเล็กครับก็เลยว่าในเมื่อแลกเบอร์โทรกันเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็บอกผู้ชายกันนั้นไปเลยดีว่าเบอร์โทรอื่นถ้าโทรมาเบอร์เนี้ยจะได้ยินเสียงแบบนี้แบบนี้แต่เบอร์พิเศษเบอร์ของเธอเนี่ย จะได้ยินเสียงดังต่อไปนี้มันกำลังเข้าส sì ู่เนี่ยได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มันเกือบจะไม่ได้อยู่ในอัลบั้มนี้ครับผมเป็นยังไงจริงๆแล้วอัลบั้มของหญิงลีนี่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยเอ้าเข้ามาโดยบังเอิญครับบังเอิญไงอ่ะก็คืออาจารย์สวัสดสารคามซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์นะครับซึ่งเิดินชื่อคุณคุณตีกิทธามัดมอบหมายงานให้ไปปั้นหญิงลีมาเนี่ยทำเพลงให้หญิงลีมันเขามีเพลงครบอยู่แล้วสิบเพลงครับแต่บังเอิญว่าเพลง ชื่อมันซ้ํากันสองอันสองพัเมียงูกว่าเท่าหัวงูเราเลือกเมียงูไว้แต่ติดกาเขาเขาคัดออกครับคราวนี้พื้นที่ของอัลบั้มมันก็จะเหลืออยู่เก้าเพลงซึ่งเก้าเพลงนี้ถ้าปั๊มออกไปขายมันมาสเตอร์มันไม่เต็มอ่เราต้องส่งแล้วครับก็เลยเร่งด่วนมากอาจารย์อาจารย์สวัสดิสารคมเลยโทรโทรไปหาผมซึ่งรู้จักกันอยู่เคยเคยทางานด้วยกันเขาถามว่ามีเพลงไหมเพลงยังไงครับเอาเพลงเต้นจังหวะสนุกสนุก ผมก็ถามว่าแต่งให้ใครครับศิลปินแกมมี่โกเป็นผู้หญิงชื่ออะไรครับเขาก็ไม่บอกเ้าหน้าตาเป็นยังครับเขาก็ไม่บอกโอ้โหขอดูรูปถึงแม้กระทั่งขอดูรูปเขาก็ไม่ให้ผมเมนต์บอกว่าร้องเพลงเพราะเต้นเก่งแล้วก็สวยแกมมโกแค่นี้จทย์มาแค่นี้ผมก็เลยจัดไปให้สองเพลงสองเพลงครับผู้บ่าวเฟซบุ๊กกับขอเจเธอแรกเบอร์โทรครับเวลาคิดอะไรออกเนี่ยไปจดทำไงบันทึกยังไงจดก็ บางทีครับก็อัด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 เหมือนที่พี่ทำแหละอัดทำนองก่อนบางทีเราไม่มีทำนองนะมีคำมีชื่อเพลงเนี้ยแล้วก็บอกว่าชื่อเพลงนี่นี่แล้วก็ติดไว้แล้วก็ฟังวันหลังแล้วก็แต่งใส่กระดาษใส่กระดาษบางทีกระดาษไม่พอผมก็หาที่จดหาเลยนี่จดจดครับเด็นเด่นคือเห็นแบบอันนี้คือตอนแรกก็เปิดมาอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นอันนี้เป็นแท็บเล็ตถ้าถ้าดูใกล้ๆจะมองเห็นจะมี จะมีเพลงจะมีรายละเอียดของชื่อเพลงอะไรบางอย่างอยู่ในห้องน้ำกำลังนั่งอยู่ไม่มีกระดาษไม่มีโดเนี่ยก็ใช้เขียนทวนความจำลงไปนะครับจนบางทีลายเปื้อนไปหมดมีคนปฏิเสธเพลงนี้เยอะไหมตอนแต่งเพลงนี้เสร็จใหม่ๆนะครับก็เอาไปเสนอขายใน หลายค่ายคือนักแต่งเพลงต้องเป็นนักขายที่ดีด้วยแล้วก็ทําไกด์อย่างหรูเลยมีกองมีอะไรให้อเดีกีตาร์ใส่ร้องอย่างเดียวแล้วก็ไปขายตามค่ายค่ายใหญ่ๆค่ายดังๆจนค่ายเล็กๆก็ไม่มีใครสนใจเพ้าเขาติว่ามันเป็นเพลงที่ร้องยากแล้วเมโลดี้มันถี่เกินไปเขาบอกว่าผมก็ต้นธรรมดาก็ก็มีสิทธิ์ว่าจะคิดอย่างนั้นได้นะครับแต่ว่าเขาผมก็คิดในใจว่าไม่เป็นไรเพราะว่าอ่า เพลงไม่ได้ตามหาคนร้องนะแต่คนร้องอ่ะต้องตามหาเพลงเราอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บไว้ก่อนพอเก็บไว้แล้วมีคนมาสั่งเพลงอีกเพลงอีกผมก็แต่งเพลงตามที่เขาสั่งไปแล้วก็ไม่ลืมแนบเพลงนี้ไปให้เป็นตัวเรื่องตัวใจก็ยังโดนก็ไม่มีคนเอาอีกเขาว่าแนบเพลงอะไรมาเนี่ยชื่อมันก็เข้าท่าดีนะแต่มันไม่เอาดีกว่ามันไม่เข้ามันไม่เข้ากับหนูมันไม่เข้ากับพี่อะไรเงี้ยนานไหมนับตั้งแต่วันที่เพลงนี้เสร็จเขียนเสร็จเลย จนถึงวันที่จนถึงยิงลีเออจนถึงยิงลีเนี่ยนะอ่าตุลาคมปีห้าสามครับตุลาคมปีห้าสามแต่ว่าปีได้ใช้กับยิงลีปีห้าห้าครับเวลาทําเพลงฟังทางฝั่งเรียกว่าสตริงนันเราจะทาเมโลดี้ก่อนอ่าใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะทําเมโลดี้ก่อนวางแพทเทิร์นวางอะไรนี่แล้วส่งให้คนเขียนเนี้ยอันนี้ส่วนใหญ่เหมือนกับต้องขึ้นรูปกันเลยไม่มีใช่ไหมครับต้องขึ้นขึ้นเป็นเนื้อก่อนเนื้อก่อนค่อยมาทํานองลูกทุ่งนะฮะ เราเขียนความหมายเขียนเนื้อก่อนก็แปลว่ามันก็เขียนเป็นกึ่งกึ่งกรอนมันเพราะมันต้องมีสัมผัสนี่ใช่ไหมท่านกาลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจลงทะเบียนฝากไว้ใจเอาไว้ฝากกันตัวเอากลับไปใจเก็บรักษาเราต้องให้มันสัมผัสใช่เอกลักษณ์ของลูกทุ่งก็คือคำมันต้องสัมผัสสูงสัมผัสนอกสัมผัสในเพื่อความสลัดสลวยความภูมิใจในในการเป็นนักแต่งเพลงของบอยคืออะไร ความภูมิใจของผมก็คือการสร้างเพลงให้มันดังครับสร้างเพลงดังขึ้นมาสักเพลงหนึ่งผมเขียนเพลงมาตลอดชีวิตผมนี่ก็นับสิปีได้นะครับโอ้ยจริงปะสิ0ปีแล้วครับก็ผมอยู่ในวงการนี้มาล้มลุกคลานในการเขียนเพลงนะเห็นไหมไ,มไ,มไมใครสบายหรอกครับแล้วก็พอมันมีเพลงที่ดังมากๆเพลงหนึ่งอ่ะสิปีผมก็คุ้มในการออที่ตามหาเพลงดังให้กับตัวเอง